เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นเสืออายุได้สิบแปดปี ตัวเขาเป็นวัยรุ่นต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปวันๆ รักสนุก เอาแต่สบาย ติดเพื่อนติดฝูง และโดดเรียนเป็นว่าเล่น เสือเป็นนักเรียนอาชีวะที่ไม่ค่อยเข้าเรียนเท่าไหร่นัก โดยส่วนใหญ่ก็มักจะตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนแถวบ้าน หรือไม่ก็เข้าไปในตัวเมืองเพื่อแทงสนุก ลงพนันกันพอหอมปากหอมคอให้พอได้ลุ้น ช่วงหนึ่ง เสือหลงระเริงไปไกลจนติดหนี้พนันยาวเป็นหางว่าว ทั้งบอลและสนุกก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งหมื่น และยังไม่รวมค่าเหล้าเบียร์ที่ติดค้างไว้กับทางร้านค้าอีก รวมๆแล้วก็เป็นเงินหลายหมื่นบาท แม้ทีแรก เสือเองกะจะลองเล่นตาละไม่เท่าไหร่ เล่นเอาสนุกเฉยๆ แต่พอนานวันเข้า หนี้สินมันก็ออกดอกสะสมจนหักต้นชนปลายไม่หมด เสือจึงไปกู้เงินนอกระบบมาเพื่อจ่ายหนี้ค้าง เพราะทางหัวพนันขู่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทางบ้านของเขา ตอนนั้นเสือเองไม่มีทางเลือก เขาจึงหันหน้าไปพึ่งหนี้นอกระบบ แม้จะรู้ว่าดอกเบี้ยมันแสนแพงแค่ไหน แต่ก็ต้องจำใจพึ่งมัน เมื่อใช้หนี้พนันก้อนนั้นหมด เสือก็กลายมาเป็นคนติดหนี้นอกระบบแทน ตอนนั้นชีวิตของเขาเหมือนหนีเสือป่าจระเข้ จากทีแรกเสือหาเงินจ่ายรายวันได้ แต่ด้วยว่าเสือนั้น ยังกลับไปเล่นพนันซ้ำอีก และหวังจะได้เงินกลับมาใช้หนี้ที่เคยเล่นเสียคืน และการพนันมันไม่เคยรักใครนอกจากตัวมันเอง เสือหมดตัวเป็นครั้งที่สอง เขาไม่เพียงติดหนี้พนันเท่านั้น แต่ยังพ่วงด้วยดอกเบี้ยของหนี้นอกระบบ ที่ขึ้นตามหลังมาแทบทุกวัน เสือโดนตามทวงหนี้ไม่เว้นวัน จากที่เขาเคยใช้ชีวิตปกติ ตอนนี้เสือต้องคอยหลบหลบซ่อนๆจากเจ้าหนี้นอกระบบที่คอยตามรังควาน จะไปไหนมาไหนต้องคอยสอดส่องสายตาไม่ให้พวกเจ้าหนี้มันเห็น โชคดีที่เรื่องนี้ยังไม่ถึงหูพ่อและแม่ของเขา ไม่งั้นคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเสือหลบเจ้าหนี้มาได้นานเกือบสัปดาห์ก่อนจะถูกตามตัวเจอ เมื่อเสือไม่มีเงินจ่ายแม้กระทั่งดอกเบี้ยรายวัน ซึ่งก็แพงเอาเรื่องอยู่ พวกที่ทวงหนี้จึงขู่เขาหนักขึ้น พร้อมทั้งลงไม้ลงมือไปพอหอมปากหอมคอเพื่อเป็นการสั่งสอนให้เข็ดหลาบ คราวหน้าจะได้ไม่เบี้ยวอีก ช่วงเวลานั้นเอง ที่เสือรู้สึกหมดหวังจนคิดอยากฆ่าตัวตายลงเสียตอนนั้น เขาไร้ซึ่งที่พึ่งพา ไม่มีแม้แต่หนทางที่จะจบปัญหานี้ได้ด้วยตนเอง ตอนนั้นเอง ไม่รู้ว่าโชคช่วยหรือสวรรค์แกล้งกันแน่ เพราะอยู่ๆก็มีเฮียเจ้าของโรงสีคนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นญาติห่างๆกับเสือ ได้ยื่นข้อเสนอมาให้กับเขา และบอกว่าจะใช้หนี้ให้ทั้งหมด เพียงแค่เสือรับข้อเสนอของเขาเท่านั้น แถมยังจะเก็บความลับเรื่องที่เสือติดหนี้พนัน ไม่ให้ทางบ้านรับรู้ด้วย ทีแรกเสือเองก็ไม่แน่ใจที่จะตกปากรับคำกับเจ้าของโรงสีคนนี้ เพราะคิดว่าถ้าไม่ส่งยาก็ต้องทำเรื่องอื่นอย่างเช่นฆ่าคนหรือเผาโรงสีคู่แข่ง คงจะไม่มีใครให้เงินอะไรกันง่ายขนาดนั้น แต่เมื่อเขารู้ว่าเฮียเจ้าของโรงสีคนนี้ อยากให้เขาช่วยเป็นคนเฝ้าศพเมียแกให้หน่อย เพราะที่บ้านแกไม่มีลูกไม่มีหลาน จะหาคนไปเฝ้าศพให้ก็ยาก เพียงแค่คืนวันสวดสามวัน และวันเผาอีกหนึ่งวัน เฮียแกก็จะใช้หนี้ให้เป็นค่าตอบแทน เมื่อได้ฟังดังนั้น เสือเองจึงวางใจและไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะงานนี้คงเป็นเพียงงานง่ายๆที่สามารถทำให้เขาปลดหนี้ได้ทั้งหมด เขาจึงยอมตกลงรับข้อเสนอทันที พร้อมกับเริ่มงานในวันนั้นเลย เสือมาที่วัดตามคำบอกของเฮียเจ้าของโรงสี ที่ศาลา มีโลงศพตั้งอยู่พร้อมกับพวงหลีดและข้าวของอื่นๆเฮียแกจ้างเสือมานอนเฝ้าศพแทนสัปเหร่อ เพื่อให้มาอยู่เป็นเพื่อนศพ และถือเป็นเคล็ดเพื่อป้องกันผีร้าย ตามความเชื่อของคนจีนที่ว่า เมื่อมีคนตายจะต้องมีคนเฝ้าศพไม่ให้แมวข้าม เพราะไม่เช่นนั้น วิญญาณจะเฮี้ยนไม่ไปสู่สุคติ และต้องมีคนคอยดูแลศพจนกว่าจะเช้า ไม่งั้นศพนั้น อาจถูกวิญญาณผีร้ายนำไปได้ วันแรกที่มาเฝ้า เสือก็อยู่ที่ศาลาพักศพจนมืดค่ำ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คุยกันไว้กับเฮียเจ้าของโรงสี ที่บนศาลานั้น มีคนเดินเข้าออกเพื่อมาไหว้เคารพศพผู้ตาย ญาติญาติของผู้ตายก็มากันเยอะมากในคืนแรก เมื่อตกดึกลงมาหน่อย ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน มีเพียงเสือเท่านั้นที่จะต้องอยู่เฝ้าทั้งเช้า กลางวัน และเย็น จนกว่าจะครบสามวันบนศาลาแห่งนั้น หน้าที่ของเสืออีกอย่างก็คือ ทุกหกชั่วโมง เขาจะต้องคอยเปลี่ยนธูปที่กระถาง แล้วค่อยเปลี่ยนน้ำในแก้วที่ตั้งไว้ไหว้ศพข้างๆกระถางธูปเสมอ คืนนั้นเองที่เสือมานอนเฝ้าเป็นคืนแรก ทุกอย่างบนศาลาเงียบและวังเวงมาก สมกับเป็นช่วงเวลากลางคืนในบริเวณวัด ทุกอย่างรายล้อมไปด้วยความมืด มีเพียงหลอดไฟดวงกลมสีส้มบนศาลาเท่านั้น ที่พอจะให้ความสว่างได้ ส่วนรอบๆศาลานั้นดำมืดสนิท มองออกไปทางไหนก็รู้สึกเหมือนเป็นคนตาบอด บนศาลามีโลงศพของเมียเจ้าของโรงสี และโลงเปล่าที่วางอยู่ข้างศาลา กลางดึกคืนนั้นเอง ที่เสือต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนน้ำในแก้ว พร้อมกับปักธูปดอกใหม่ เขาจัดแจงทุกอย่างเรียบร้อย จนนำธูปออกมาวางไว้บนโต๊ะ และเปลี่ยนน้ำแก้วใหม่ เตรียมที่จะทำตามขั้นตอนต่อไป แต่เมื่อเขาหันกลับไปหยิบไม้ขีด แล้วเอี้ยวตัวกลับมาที่โต๊ะ ก็พบว่าธูปได้หายไป เสือพยายามมองหาธูปที่เขาเพิ่งจะนำออกมาวางเมื่อครู่ เขาก้มลงไปมองใต้โต๊ะ และพบว่ามันวางอยู่ข้างล่างนี้เอง ทีแรกเสือคิดว่าลมคงพัด ธูปจึงตกลงมาอยู่ตรงนี้ได้ แต่เมื่อเสือนำก้านธูปนั้นกลับขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ เขาก็ต้องแปลกใจ พร้อมกับความรู้สึกผวา เมื่อน้ำในแก้วที่เขาเตรียมไว้เต็มแก้ว ตอนนี้มันได้ลดลงจากเดิมจนสังเกตได้ เสือขยี้ตาและตั้งใจมองดูใหม่อีกรอบ ความรู้สึกตื่นกลัวในตอนนี้ ทำให้เสือเริ่มระแวง เสือนำน้ำมาเติมในแก้วใหม่อีกครั้ง ก่อนจะนำทั้งแก้วน้ำและธูปไปทำตามพิธี หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ เสือกลับมานั่งสังเกตที่ธูปและแก้วน้ำนั้นอีกครั้ง สลับกับมองไปมาที่โลงศพเป็นบางครั้ง เขาเฝ้ามองอยู่นานจนรู้สึกง่วง จนเผลอหลับไปจนรุ่งเช้า เสือรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เมื่อหันมองดูตรงที่ตัวเองนอนก็ต้องแปลกใจ โดยปกติเสือไม่ใช่คนนอนละเมอ แต่เขากลับรู้สึกตัวตื่นขึ้นที่บันไดทางขึ้นศาลา ราวกับว่านอนอยู่ตรงนั้นทั้งคืน เสือรีบขึ้นไปดูบนศาลา เขาเดินเข้ามาตรวจฝาโลงและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดี แต่เมื่อเขากลับมาตรวจธูปที่ปักไว้เมื่อคืน สิ่งที่เห็นนั้น ทำให้ขนแขนของเขาลุกตั้งขึ้นมาทันที เพราะธูปดอกนั้นที่น่าจะถูกจุดจนหมดก้านไปแล้ว แต่กลับเหลืออยู่เต็มก้านเหมือนยังไม่ถูกจุด เสือแปลกใจมาก แต่บอกเรื่องนี้กับเฮียไม่ได้ เพราะเมื่อคืนนี้เขาแอบหลับไป และไม่ได้อยู่เฝ้าศพตามหน้าที่ ในช่วงเย็นของวันนั้นก็มีพระมาสวด และมีแขกมาในงานอยู่สิบกว่าคน คงจะเป็นพวกเก็บตกที่มาช้า เพราะบ้านอยู่ไกล หลังจากเสร็จพิธี เสือก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่บนศาลาตามเคย จนเสือเองก็เริ่มรู้สึกเบื่อ เขาจึงได้ขออนุญาตกับเจ้าภาพงานออกไปข้างนอก เพื่อซื้อเหล้าขาวมาไว้แก้เหงา จะได้อยู่เฝ้าศพได้ทั้งคืน พอถึงช่วงดึก เสือก็นั่งอยู่บนศาลา พร้อมทั้งยกเหล้าไปหลายอึก จนเริ่มมีอาการมึนๆ ฝนเริ่มตกลงปรอยๆ พอให้ได้บรรยากาศ ในที่สุด เสือก็เมาก่อนถึงเวลาที่จะต้องทำหน้าที่ เขาเดินมาปักธูปดอกใหม่ เปลี่ยนน้ำในแก้วตามขั้นตอน แต่ขณะที่เขากำลังจะเปลี่ยนน้ำในแก้วนั้น ความพิเรนก็แล่นเข้ามาในความคิดทันที เสือเอาเหล้าขาวที่ตัวเองซื้อมา เทลงไปในแก้วแทนที่จะเป็นน้ำเปล่า พร้อมกับเคาะฝาโลงบอกกับผู้ตายว่า เฮ้ย คนตายน่ะ ลุกมากินเหล้าเป็นเพื่อนกันหน่อยสิวะ ไหนๆก็จะตายไปโลกหน้าแล้ว ไม่ดื่มก่อนไปซะหน่อยเหรอ เสือพูดพลางหัวเราะคึกคัก แล้วก็เดินกลับมานั่งที่มุมศาลาเพื่อดื่มเหล้าต่อ คืนนั้นอากาศเริ่มหนาว หลังจากฝนตกเมื่อช่วงหัวค่ำ ทำให้เสือตาปริมๆอยากจะหลับลงเสียให้ได้ เพราะบรรยากาศรอบๆตัว ทำให้รู้สึกเหมือนมีใครกำลังกล่อมเขาอยู่ รุ่งเช้า เสือตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่ในที่แคบ รู้สึกอึดอัดหายใจไม่เต็มอก เขานอนเหยียดตรงเท้าชิดฝาอีกฝั่ง มองขึ้นไปด้านบนก็เห็นเป็นเพียงฝาขาวๆ เสือสะดุ้งสุดตัว เมื่อรู้สึกว่าเขากำลังนอนอยู่ในโลงศพ เขาทั้งดันและเคาะสุดแรง ร้องเรียกให้คนมาช่วยจนสุดเสียง จนมีพระท่านหนึ่งเดินผ่านมา แล้วได้ช่วยเสือออกจากโลงศพข้างศาลานั่น ตอนนี้เสือกลัวมาก เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองเข้ามานอนในโลงศพนี้ได้อย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้เสือครุ่นคิดวนๆอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เช้า จนรู้สึกกลัวที่จะอยู่เฝ้าต่อในคืนที่สาม เขาได้คุยกับเฮียเจ้าของงาน และพยายามพูดอยู่หลายรอบ แต่เฮียเองได้ขอร้องให้เขาอยู่เฝ้าต่อจนครบคืนที่สาม เพราะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเผาแล้ว เสือไม่มีทางเลือก เขาจึงต้องอยู่เฝ้าศพต่อให้ครบในคืนที่สาม ขณะนั้นเองที่เสือต้องขึ้นไปเปลี่ยนธูปและน้ำในแก้วตามหน้าที่ เขามองไปที่กระถางธูป ก็ถึงกับหน้าถอดสี ขนตามตัวลุกตั้งขึ้นอีกหน เพราะธูปที่ปักอยู่ มันเกิดหักในลักษณะคล้ายมีคนมาบิด เสือถอยออกมาหลายก้าว ตั้งสติและมองไปที่โลงศพนั้นให้ถนัดตา เสือนึกทบทวนคำพูดของตัวเองเมื่อคืนอยู่หลายรอบ จนรู้สึกกลัวขึ้นมา เขามองไปที่แก้ว แล้วหวังว่ามันคงจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิด เสือเดินกลับไปหากระถางธูปอีกครั้ง แล้วหยิบแก้วน้ำใบนั้นขึ้นมาพิจารณาอยู่สักครู่ ก่อนจะตัดสินใจกระดกชิมอย่างช้าๆ แต่เพียงแค่แก้วเคลื่อนเข้ามาใกล้จมูกมากขึ้น เขาก็สัมผัสได้ว่ากลิ่นนั้นไม่ใช่เหล้าขาวอย่างแน่นอน เสือวางแก้วน้ำลงด้วยมือสั่นๆ เพราะน้ำในแก้วเป็นน้ำเปล่า หลังจากที่เขาได้ชิมมัน เมื่อคืนเขาได้เทเหล้าขาวลงไปในแก้วนั้น เพื่อหวังจะหยอกล้อคนตาย แต่ดันกลับถูกคนตายหยอกกลับ เสือค่อยๆถอยตัวเองออกมา เพื่อมานั่งเฝ้าที่บันไดทางขึ้นศาลาแทน เพราะไม่อยากเข้าไปใกล้โลงศพนั้นมาก คนกลัวจะยิ่งกลัวมากขึ้น และจะรู้สึกระแวงถ้าอยู่เฉยๆ ช่วงสายๆ เสือจึงออกไปซื้อเหล้าขาวเพิ่ม แต่คราวนี้เขาออกไปนาน กว่าจะกลับเข้ามาอีกทีก็มืดค่ำ งานศพเขาก็จัดพิธีเผาไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ช่วงบ่ายสาม จนทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ตอนนั้นเสือเองก็เมาได้ที่ และกลับมาที่ศาลา หลังจากแขกในงานทยอยกลับจนหมด เฮียเจ้าของโรงสีก็ได้เข้ามาพูดคุยกับเสือ พร้อมทั้งบอกว่า หนี้ที่ตกลงกันว่าจะจ่ายให้นั้นเรียบร้อยแล้ว ให้เสือกลับบ้านไปได้เลย พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณที่เสือสละเวลา มาเฝ้าศพคนที่ไม่ใช่แม้แต่ญาติของตัวเองให้ ตอนนั้นเสือดีใจจนพูดไม่ออก เขาไม่ต้องมาอยู่เฝ้าศพคนตายหรือเจอเรื่องแปลกๆอีกต่อไปแล้ว เสือจึงกล่าวลากับเฮียเจ้าของโรงสีไป ทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในอาการมึนเมา ก่อนจะเดินกลับบ้านแบบเซไปเซมา จนสุดท้ายก็ฟุบหลับลงที่ต้นไม้ใหญ่ข้างโบสถ์ เสือรู้ตัวอีกที บรรยากาศรอบตัวเขาก็มืดค่ำเสียแล้ว เขาพยุงตัวยืนขึ้นก่อนจะตั้งตัวได้ แล้วออกเดินหน้าไปสามสี่ก้าว จู่ๆก็ปรากฏมีแสงไฟวับวับ ซึ่งหางตาของเขาประสบเข้าโดยบังเอิญ เสือหยุดและมองตามแสงนั้นไป จนเห็นได้ว่าแสงนั้น มันวูบวาบวูบวาบคล้ายเปลวไฟจากตะเกียงที่สว่างออกมาจากทางเมรุเผาศพ เสือไม่รอช้า เขาหันหน้าเดินตามแสงไฟนั้นไปด้วยความสงสัย พอเดินมาได้ไม่นาน ก็มาหยุดอยู่ที่หน้าเมรุที่เพิ่งมีการเผาศพเมียของเฮียเจ้าของโรงสี แต่ที่ข้างๆเมรุ ยังคงมีแสงไฟวูบวาบวูบวาบอยู่เป็นระยะ บรรยากาศตอนนั้นมันหนาวๆชื้นๆเสือเคลื่อนตัวไปทางแสงไฟนั้นอย่างช้าๆแต่ด้วยมุมของเมรุบังอยู่ เขาจึงมองเห็นได้ไม่ถนัดตา ว่าแสงนั้นมันมาจากอะไร แต่ทว่าเขาต้องหยุดลง เพราะมีเสียงพิณที่ไม่น่าจะได้ยินในเวลานี้ กำลังกลายเป็นทำนองสนอหู เมื่อเสียงพิณเกริ่นนำขึ้นมาได้ไม่นาน ก็มีเสียงเอื้อนดังขึ้นคลอไปกับเสียงพิณนั้น เสือกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ก่อนจะรวบรวมสติและพยายามก้าวถอยกลับออกมา เพราะมันคงไม่มีใครที่ไหนอารมณ์ดีมาเล่นเพลงอะไรในเวลานี้แน่ๆในขณะที่เขากำลังค่อยๆก้าวถอยหลังอยู่นั้น เสียงเอื้อนที่ได้ยินก็หยุดลง เหลือเพียงเสียงดนตรีที่บรรเลงต่อเนื่อง เสือหยุดการเคลื่อนไหวของตัวเอง ขาตายสนิท เกร็งจนปวดข้อเท้าไปหมด ไม่นาน เสียงแหบๆก็เล็ดลอดออกมาจากที่ข้างเมรุนั้นว่า อยากฟังเพลงไหม เสือไม่ได้ตอบกลับอะไร เขาเพียงฟังอย่างนิ่งเงียบ แสงไฟนั้นเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆแผ่เป็นรัศมีวงกว้าง เปลวแสงไฟนั้น มันเคลื่อนไหวคล้ายกับถูกยกขึ้นยกลง และมีบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาทางที่เสือยืนอยู่ เมื่อแสงนั้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าเสือ เขาแทบจะส่างเมาในทันที เพราะร่างที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า คือร่างที่ผอมแห้ง คลุมผ้าคลุมสีดำยาวสยายถึงพื้น ในมือถือพิณไม้ขึ้นเงา ยืนบนขาข้างเดียว ดวงตาของเจ้าสิ่งนั้นกลวงโบแต่มีแสงไฟสีเหลืองนวลส่องออกมา นั่นคงเป็นที่มาของแสงสว่างที่เสือเห็น ยกเหล้าคนเดียว กลัวเอ็งเหงา ขอบคุณที่ชวนยกนะ ร่างผีตาโบนั้นกล่าวออกมา สิ้นเสียงแหบนั้น เป้ากางเกงของเสือก็เปียกโชกไปด้วยน้ำอุ่นๆขาของเขาสั่นไม่หยุด ทันทีที่ร่างนั้นขยับตัวหยงหยงเข้ามาหาเขา เสือจึงถีบตัวออกวิ่งจนสุดแรง จนล้มกลิ้งไปกับพื้น พอลุกขึ้นได้ ก็วิ่งหนีเตลิดออกจากวัดไป เสียงพิณนั้นเริ่มดังขึ้นตามหลังมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงเอื้อนขึ้นทีละน้อยชวนสยองขวัญยิ่งนัก หลังจากวันนั้น เสือก็จับไข้หนัก มือไม้สั่น สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พร้อมบอกผู้คนรอบข้างว่าเขาไปเจอกับอะไร และมันน่ากลัวขนาดไหน พ่อและแม่ของเสือก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลในตัวเมือง ผ่านไปสามวันก็ดูไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย สุดท้ายก็ต้องไปวัดเพื่อให้หลวงพ่อช่วยเหลือ ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญและรับขันห้าไปตามพิธี หลังจากทางหลวงพ่อได้ให้ความช่วยเหลือ เสือก็ดูมีอาการดีขึ้น จนในที่สุดเขาก็หายเป็นปกติ เขาจึงตั้งใจว่าจะไปทำบุญที่วัด และถามหลวงพ่อเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้เจอมา เมื่อทำบุญและกรวดน้ำเสร็จ เสือก็ได้รู้จากหลวงพ่อว่าสิ่งที่เขาได้พบเจอนั้น มันอาจเป็นผู้นำทางของวิญญาณ ที่ต้องการแสงสว่างเพื่อนำทางไปยังโลกหน้า แต่ปกติเขาจะอยู่ส่วนเขา ไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครหรือผู้ใดได้เห็นง่ายๆนักหรอก ทันใดนั้น เสือก็นึกขึ้นได้ถึงต้นตอของเรื่อง ว่าทำไมเขาจึงได้พบกับผีตาโบตนนี้ คงต้องเป็นเพราะเหล้าในคืนนั้นแน่เลยว่ะ เขาถึงมาหลอก ไม่น่าเล่นพิเรนเลยกู เสือนั่งคิดและมีสีหน้าวิตกอย่างมาก เพราะกลัวว่าผีตนนี้จะตามเขาไม่เลิก หลวงพ่อจึงได้บอกกับเขาว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เขาก็มาทำหน้าที่ของเขา เราก็อยู่ในหน้าที่ของเรา ไม่เป็นภัยต่อกันหรอกนะ เสือจึงได้คลายความกังวลลง แต่เมื่อไหร่ที่เขานึกถึงเสียงพิณและเสียงเอื้อนของผีตนนั้น ขนแขนของเขาก็จะลุกตั้งขึ้นมาทันที